อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ กระแดม zoom G หก นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่มีใครสปอนเซอร์ ซื้อมาเองสดๆร้อนๆนะครับ หลังจากลองเล่นไปสักประมาณ สามสี่ วัน เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าไอ้ตัวเนี้ย มันดีมันไม่ดียังไง นะฮะ แล้วจะ บอกว่า มันมีจุดบกพร่องไหนที่ต้องแก้ไข ซึ่งรีวิวทั่วๆไปที่ผมไปตามรีวิวมาฟังเนี่ย มันไม่มีใครพูดถึงตัวนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน อย่างแรกเราพูดถึงข้อดีของตัวนี้ก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือ น้ำหนักมันเบามาก นะฮะอาจจะเพราะว่าวัสดุเขาทำด้วยพลาสติกนะฮะ น้ำหนักมันก็เลยค่อนข้างเบา มันก็เลยดู ดูเหมือนจะเปราะบางแต่จริงๆก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ปุ่มกดก็จะคล้ายๆกับตัวรุ่นเก่าคือ zoom G ห้า หรือปุ่มก็จะคล้ายกับพวก Boss จี ที พัน นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูว่าตอนเปิดใช้เวลานานแค่ไหนนะครับปึ๊บ อ่าใช้เวลาแป๊บเดียวในการเปิดนะครับ แล้วหัวข้อต่อไปก็คือจะมีคนเข้ามาถามผมว่าไอ้เสียงแตกของไอ้ตัวเนี้ย เป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้องเทียบเทียบก่อน อย่างแรกก็ต้องดูต้องรู้ก่อนว่า multi effect นะครับ มันก็ยังสู้ก้อนไม่ได้ในทุกกรณีในเรื่องเสียงนะครับ ในการเล่นออกแอมเท่าที่ลองเทียบกับก้อนดูก็ยัง ก็ยังเป็นรอง ยังเป็นรองเรื่องทางด้าน dynamic เรื่องทางด้านเสียง resonance กับกับก้อนนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้เทียบกับ multi effect รุ่นใหญ่ๆ ตัวอื่น ตัวอื่นในท้องตลาด เช่น Headrush อ่า Boss จี ที พัน อ่ะผมเคยมี Boss จี ที พัน เคยใช้งานอยู่ช่วงหนึ่ง ผมก็ต้องบอกว่าเสียงแตกของตรงนี้สู้ได้สบาย แล้วเสียงดีด้วย ดีดีแบบ ใช้งานได้จริงสบายๆเลยนะครับสำหรับเสียงแตกของตัวนี้ นะครับ ต่อไป อ่าเท่าที่ใช้ดูไอ้ตัวนี้เนี่ย ฟังก์ชันค่อนข้างครบจะขาดอะไรไปบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันในในส่วนของข้อเสียของมัน ซึ่งก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ แต่โดยรวมๆฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็แต่ข้อที่ อยากจะพูดถึงคือเสียง modulation ของตัวนี้เนี่ย มันสำหรับผมมันอยู่ในระดับที่แค่ว่า โอเคใช้ได้ ครับ ไม่ได้ดีเด่น ถ้าเทียบกับ จี ที พันเนี่ย จี ที พันจะเสียงจะดีกว่า ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับ ทั้งไม่ว่าเป็น delay chorus หรือเป็น อ่า phaser ไอตัวอื่นๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเหมือน sound จะ แปลกๆ จะจะสู้ จี ที พันจะละมุน จะ อันนี้เราก็อธิบายไม่ถูกนะ แต่เอาว่า อยู่ในระดับที่ว่าพอใช้ได้ แต่ที่น่าประทับใจคือเสียงแตก เสียงแตกทำมาได้ดี ดีอัปเกรดมาจากรุ่น จี ไฟว์ ค่อนข้างเยอะนะครับ จี ไฟว์ แต่ไม่ใช่ตัว จี ไฟว์ เอ็น นะ ผมไม่เคยซื้อตัว จี ไฟว์ เอ็น ถือว่าแตกดีกว่าเยอะ แล้วก็เทียบกับ จี ที พัน Head Rush ถือว่าสู้ได้สบายเผลอๆบางก้อนในนี้เสียงดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ อ่า แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่ง แต่มันไม่ไม่ว่าเป็นข้อเสียหรอก มันเป็น มันเป็นไดเอ่อเป็นปัญหาของ multi effect ทุกตัวก็คือ เวลาเราใช้เล่นกับ multi effect เนี่ย กับการต่อเข้าตู้แอมตรงๆ โดยเฉพาะต่อเข้าตู้แอมหลอด นะครับ สิ่งที่เราจะรู้สึกก็คือ dynamic ในการเล่นเนี่ย มันจะหายไปพอสมควร การตอบสนองการเด้งเด้งเด้งมืออ่ะ มันจะหายไปพอสมควร ซึ่งไม่ว่า multi effect ตัวแพงแค่ไหนอ่ะ มันก็มีปัญหานี้ เพราะว่า สัญญาณอ่ะจากอนาล็อกจะเข้า multi effect อ่ะ มันจะต้องถูกแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะ จาก multi effect เป็นดิจิตอลไปอนาล็อกอ่ะ ซึ่งมันก็ ยี่สิบสี่ บิต มันก็เกิดการสูญเสีย มันก็ไม่เหมือนกับสัญญาณจากกีตาร์เข้ากับตู้แอมโดยตรงที่เป็นอนาล็อกล้วน dynamic มันก็จะมีการ loss มีการสูญเสีย แล้วก็ แต่มันก็ต้องแลกกับความสะดวกสบายนะครับ นะ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อเสียกันดีกว่า เดี๋ยว ผมผมให้ดูก่อน ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตอนที่ผมรีวิวเนี่ย มันใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ เดี๋ยวไม่รู้เห็นไหม อ่ะ ไม่เห็น ไม่เป็นไร เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับผม ซึ่งข้อเสียที่ผมมาหลักๆอ่ะ มันก็จะมาจากไอ้ตัว ตัวตัวเฟิร์มแวร์นี่แหละว่าบางอย่าง มัน ดูแล้วไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ข้อเสียอย่างแรก อย่างแรกที่แบบ ไม่น่าจะพลาดอ่ะ ก็คือ มันไม่มี เอ็กซ์ แอล อาร์ out เว้ย พอมันไม่มี เอ็กซ์ แอล อาร์ out อ่ะ เวลาไปต่อเข้ามิกเซอร์เนี่ย ในเวลาเล่นสดร้านอ่ะ มันก็จะลำบาก ก็ต้องหาพวก ดี ไอ box เข้ามาเสริม ซึ่ง แหม อีกนิดเดียวนะ ถ้าคุณมี เอ็กซ์ แอล อาร์ out เนี่ย ตัวนี้ก็คือแทบจะ perfect ในด้านฟังก์ชันโดยทั่วๆไปเลย นะครับ แต่เรา แต่ตรงนี้เราพอเข้าใจได้ เพราะว่าถ้ามันมี เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ out แล้วก็ อันอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ย ตัวใหญ่ของ Zoom จี สิบเอ็ด ของเขาก็ถ่ายไม่ออกเลย เพราะราคามันต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ อย่างที่สองที่ผมว่าพลาดแล้วก็ไม่น่าพลาดมากก็เลยก็คือ ตัวนี้ครับ เดี๋ยว Looper ถ้าคนที่เคยใช้ Boss พวกตระกูล อาร์ ซี อ่ะพวกสายอะคูสติกอ่ะ ก็จะรู้ว่า เวลาเราเหยียบ record ของ Boss เหยียบไปปุ๊บ แล้วเราไปกด stop ไอ้ที่เรา record ไว้ตอนแรกอ่ะมันจะยังอยู่ถูกไหม มันมีประโยชน์สำหรับเวลาสมมุติว่าเพลงมันมีท่อน A ท่อน B แล้วมันจะสลับมาเป็นโซโล่โดยใช้คอร์ดชุดเดียวกับท่อน A ก็คือเป็น A B และ A เราจะส่วนใหญ่ก็จะ ตีคอร์ดร้องเพลงแล้วก็อัดคอร์ดในท่อน A แล้วเราจะจะกด stop ตรงท่อน B แต่เราก็ยังเล่นอยู่นะ พอมาถึงท่อน A อีกรอบนึงปุ๊บเราก็เหยียบ play แล้วเราก็สวิตช์มาโซโล่ได้เลย อ่ะฮะ อันนี้คือข้อดีของพวกตระกูล Boss ตระกูล อาร์ ซี Boss จี ที พันรู้สึกก็จะทำได้ถ้าจำไม่ผิด แต่ตัวนี้มันทำไม่ได้เว้ย ซึ่งแบบ ตลกอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าเวลาเรา record กดปุ่ม record ไปปุ๊บ มัน record จริง เนี่ยมัน record จริง แต่พอเราเหยียบ stop stop คือตัวนี้ มันมันก็จะ stop แต่ที่ record อ่ะมันหายหมดเลย ซึ่ง ซึ่งเฮ้ยเพื่ออะไรวะ <laughs> มันเพื่ออะไร มันไม่มันไร้สาระเพราะว่า เวลา record อ่ะ เรากด stop มันก็หยุดและหาย เรากดเคลียร์ มันก็หยุดและหายเหมือนกัน มันกลายเป็นว่าตอน record ครั้งแรกอ่ะปุ่ม stop กับปุ่มเคลียร์ มันทำฟังก์ชันหน้าที่เดียวกัน ซึ่งทำไมมันไม่ทำให้มันกด stop แล้วแล้วมัน มันเล็กยัง record ตัวที่เราอัดไว้ตอนแรก เพื่อให้เรากลับเอามาเล่นเพลงในทีหลังได้ ไม่รู้ไม่แน่ใจมองภาพออกไหมแต่ถ้าคนคนเล่น folk ประจำอ่ะเล่นร้านเนี่ย ใช้กับพวกตระกูล Boss อาร์ ซี เนี่ยจะจะเข้าใจนะครับ อ่า ข้อต่อไป อีกข้อหนึ่งก็คือ ตัวเนี้ยผมซื้อมาเนี่ย ผมไม่ได้ใช้มันตรงๆ ผมจะมีก้อน ก้อนเสียงแตกที่ผมชอบชอบ มาเข้าไปอยู่ใน loop send return ของมัน ซึ่งผมจะวางไว้ด้านนี้ ถ้าคนเล่นก้อนจะเข้าใจว่า อ่าสัญญาณจะเข้าด้านนี้ นะฮะ สัญญาณเข้าด้านนี้ ในในใน ในคลิปอาจจะสลับซ้ายขวานะครับ แต่สัญญาณจะเข้าด้านนี้ แล้วก็มาเป็นก้อนเป็นก้อน แล้วก็เรียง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 ไปจนสัญญาณออกด้านนี้ แต่ใน multi effect อะสัญญาณมันจะมาด้านนี้เว้ย มันจะ process เข้าด้านนี้ก้อนมันจะเรียงจากตรงนี้ไปทางด้านนี้ไป นะครับ ซึ่ง บางทีถ้าเราใช้รูปกับก้อนเนี่ย ด้วยความคุ้นชินอะ เราอาจจะสับสนได้ อย่างเช่นเราเคยใช้แตก แตก ตัวนี้เป็น booster ตัวนี้เป็น chorus delay reverb อะไรเงี้ย แต่คราวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแตก แตก booster chorus delay reverb ซึ่งไอ้ฟังก์ชันเปลี่ยนสัญญาณอ่ะจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเนี่ย เอฟเฟกต์ตระกูลอื่นทำได้ Boss จี ที พันทำได้ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้าซ้ายหรือให้มันเริ่มเข้าขวา ซึ่งมันก็สะดวกกับการที่เราจะไปพ่วงก้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มันมันเป็นปัญหาด้านเฟิร์มแวร์ก็ควรควรจะแก้ไขให้เรียบร้อยดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยตอนที่เรา set set อ่าเซตปุ่ม เซตปุ่มปุ่มเหยียบ ว่าเราเราจะเราจะเอาก้อนตัวไหนใช้ปุ่มเหยียบไหนเนี่ย นะครับ ปัญหาของมันก็คือ สมมุติเราเซตปุ่มนี้ปุ๊บให้เซตก้อนนี้ให้ให้ให้ลิงก์กับก้อนนี้ แล้วเราอยากให้ก้อนนี้ลิงก์กับอันนี้ แต่จะให้ก้อนนี้ตรงกลางเนี่ยมันลิงก์กับตัวนี้ให้เหมือนสลับไม่ไม่เป็นไปตาม sequence มันน่ะ มันจะทำไม่ได้ มันจะบังคับเลยว่า ก้อนซ้ายสุดก็ก็ต้องตามเรียงตามนี้นะฮะซึ่งซึ่งมันไม่ค่อย flexible เท่าไหร่ บางที เพราะว่า signal chain อ่ะสมมติ boost มันอยู่นี่ แต่เราตาม signal chain เราจะวาง boost ไว้อยู่ข้างหน้าแตก สมมตินะ เราจะ boost gain เราวาง boost ไว้ข้างหน้าแตก boost แตกแต่เวลาเราคุ้นชินกับการเหยียบเราอาจจะคุ้นชินกับการเหยียบแตกตัวนี้เรา boost ตัวนี้ก็ได้ เราเราไม่สามารถเอามันมาก่อนได้ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหมหวังว่าคงเข้าใจนะครับ อ่า แล้วอีกข้อเสียหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งตลกก็คือโดยปกติเนี่ย ไอ้วาล์วตัวเนี้ย เป็นยี่ห้ออื่นนะ เป็นรุ่นใหญ่นะ คุณตอนคุณไม่เหยียบอะมันเป็น volume ให้คุณ แต่พอคุณเหยียบปุ๊บมันเป็นวาล์ว แต่ตัวเนี้ย พอคุณไม่เหยียบ มันไม่เป็นอะไรให้คุณเลย เอาไว้โยกเล่นเฉยๆ แต่พอเหยียบอะถึงจะเป็นวาล์ว ซึ่งใน Boss จี ที พันที่ผมเคยมีเนี่ย ตัวนี้สามารถเซตได้ นะฮะ สามารถเซตได้ว่าถ้าตอนยังไม่เหยียบ เอาให้เป็น volume ได้ พอเหยียบปุ๊บเปลี่ยนเป็นวาล์ว แล้วเซตได้อีกว่าพอปิดปุ๊บเนี่ย ให้ขึ้นมาเป็น tuner เลยทันทีก็ยังได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนจะเป็นปัญหาทางด้านเฟิร์มแวร์มากกว่า เหมือนก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตอ่ะเขาจะอัปเดตให้มันดีขึ้นหรือเปล่านะ ก็หวังว่ามันเขาจะอัปเดตก็หวังว่าเขาจะอัปเดตให้มันดีขึ้น นะครับ แล้วก็ touch screen ของตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะฮะ มันจะไม่ได้ไหลไม่ได้ลื่นเหมือนพวก พวก แท็บเล็ตพวกอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญ นะฮะส่วนใครอยากฟังเสียง อยากดูฟังก์ชันรายละเอียดลึกๆอะไรยังไงเนี่ย ผมว่ามีให้คุณดูเยอะนะฮะ อันนี้ผมก็โฟกัสตรง ตรงที่อ่า คนอื่นเขาไม่ได้บอก ก็โฟกัสในในในการใช้งานจริงจากประสบการณ์ที่เคยเจอนะครับ อืม อ่า มีอะไรอีกไหมหนอ อ่า พูดถึงเรื่อง ราคา ราคาตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ราคาตัวแทนจำหน่ายเปิดแล้ว ถ้าถามผม โอไหม คุ้มไหม ถ้าเราตัดข้อเสียที่ที่ผมบอกไปเนี่ย ผมมองว่า เฮ้ย มันโอเคมากเลยนะ กับราคาเท่านี้คุณได้ เสียงแตก เกรดดีเลยอะสู้กับพวก พวกตัวใหญ่ๆได้ แล้วก็สู้กับพวก ตระกูลเอ Helix สู้กับ จี ที พัน สู้กับ Headrush สู้กับตัวแพงๆได้ แต่จะฟังก์ชันบางอย่างก็จะถูกตัดออก สำหรับผมผมว่าเขาไม่ได้ว่า ลืมหรอก แต่เพียงแค่ว่าถ้าเขาใส่ไปอ่ะ ตัวใหญ่ของเขาอ่ะ Zoom จี สิบเอ็ด อ่ะ จะขายไม่ออก อย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าใส่ เอ็กซ์ แอล อาร์ อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้มันดีกว่าเดิม ลบข้อเสียที่เคยพูดไป มันก็ไม่มีข้อตำหนิเลยนะ มันก็เพอร์ถ้าจะ perfect เลยนะตัวเนี้ย นะครับ ถ้าถามสำหรับผม ตัวนี้เหมาะกับใคร หลักๆอะผมว่าเขาดีไซน์มาให้กับ คนที่เล่นดนตรี ไม่กึ่ง ไม่ได้กึ่งแบบอาชีพจ๋าๆนะครับ ก็คือเอาไว้ซ้อมได้ เล่นได้ ออกงานได้ ออกร้านได้ แต่ไม่ได้เหมาะกับนักดนตรีสตูดิโอมากนักนะครับ เพราะว่าความ flexible มันมันไม่ได้สูงมาก นะครับ แล้วก็ยังขาด X ช่องไอ้ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอา ซึ่งเราก็ต้องไปซื้อ ดี ไอ มาเพิ่มอีกอะไรอีก แต่ถ้าเรารับข้อเสียตรงนี้ได้ กับราคาเท่านี้ ก็ก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะอ่าแล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือใช้งานง่ายมากครับตัวนี้ ใช้งานง่าย เปิดมาสักสิบนาทีใช้เป็นเลย มันปุ่มในเนี้ยคุณจะดูว่าเหมือนฟังก์ชันมันจะเยอะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับ ซึ่งอย่างพวกเนี้ย อย่างฟังก์ชัน add effect delete effect ปรับ x x ไอ effect เนี่ย มันสามารถ ทำทุกอย่างอยู่ได้ในในฟังก์ชันที่เรียกว่า edit all ฟังก์ชันเดียวก็ทำได้หมดแล้ว นั้นอันอื่นพวกนี้คุณก็ไม่ต้องไปใช้เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อ่ะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้คือไม่มี metronome ให้คุณ นะครับ จะเล่นจะฝึกซ้อมก็ต้องไปหา metronome ต่างหากมานะครับผม โอเคสำหรับผมรีวิวก็เท่านี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจจะมา อัดคลิปหรืออะไรหรอก แต่บางที ซื้อมาแล้วมีข้อมูลก็เลยอยากจะแบ่งปันให้กับคนที่กำลังตัดสินใจ เพราะว่า หาข้อมูลจากผู้ใช้จริงยากมาก และส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนมาก็จะพูดแต่ข้อดีนะ เราก็เอามาใช้เราเจอข้อเสียอะไรเราก็บอกต่อ ก็หวังว่าต่อไปเขาคงพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่ถ้าเราผมพอใจไหม ผมพอใจนะ ผมผมผมค่อนข้างพอใจนะ สำหรับตัวนี้เพราะว่าด้วยด้วยเนื่องจากราคาเสียงที่ได้อะไรที่ได้ ผมถือว่าค่อนข้างคุ้ม นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ